สวัสดีครับ ผมวิน Guru Living นะครับ Guru Review รีวิวทุกเรื่องที่คุณควรรู้เกี่ยวกับโครงการที่คุณสนใจนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ V Condo ศาลายาครับ โครงการคอนโดมิเนียมที่อยู่ใจกลางศาลายาเลยนะครับ ใกล้มหิดลมากๆ จะมีอะไรที่คุณควรรู้เกี่ยวกับโครงการบ้าง และมีรายละเอียดต่างๆ เป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูทุกเรื่องเลยครับ ตามมาครับ โครงการ V Condo ศาลายาเนี่ยเป็นโครงการคอนโดมิเนียมในโซนมหาวิทยาลัยมหิดลครับ โดยโครงการเนี่ยต้องการให้ลูกบ้านทุกคนได้สัมผัสกับการอยู่อาศัยที่เหนือกว่า ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันครับ ไม่ว่าจะเป็น sky pool สระว่ายน้ำบน rooftop นะครับ เปิดรับบรรยากาศในมุมสูงของโซนศาลายา และฟิตเนสนะครับให้ลูกบ้านได้ใช้บริการกันอย่างเต็มที่ครับ ในส่วนของการเดินทางไปมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับสำหรับลูกบ้านในโครงการนี้เนี่ยสามารถทำได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ เพราะโครงการมีรถ shuttle bus คอยบริการรับส่งจากหน้าโครงการฟรีสำหรับลูกบ้านนะครับ ถือว่าสะดวกสบายและเหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักศึกษา บุคลากร หรือคนที่ทำงานในมหาลัยมหิดลมากๆเลยครับ ทำเลที่ตั้งของโครงการ V Condo ศาลายานะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยบ้านตั้งศิลป์ถนนบรมราชชนนีอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมครับ โดยการเข้าออกโครงการด้วยรถยนต์ส่วนตัวสามารถเดินทางเข้าจากถนนบรมราชชนนี และถนนศาลาธรรมศพได้ทั้งสองถนนเลยครับ โดยเข้าทางซอยบ้านตั้งศิลป์การเดินทางเนี่ยถือว่าสะดวกสบายมากๆ อยู่ใกล้ถนนใหญ่ด้วยครับ ในส่วนการเดินทางด้วยรถยนต์สาธารณะนะครับ สามารถขึ้นรถไฟฟ้านะครับมาลงสถานีปลายทางบางหว้า และต่อรถศาลายาลิงก์นะครับมาลงที่มหาวิทยาลัยมหิดล และเดินทางต่อมายังโครงการได้อย่างสะดวกสบายเช่นกันครับ สถานที่สำคัญบริเวณใกล้เคียงนะฮะ โครงการนี้เนี่ยถือว่าเป็นโครงการที่อยู่ใกล้ใจกลางสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่ครบครันในย่านศาลายาเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่พวกห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลศาลายา โลตัสศาลายา แมคโครศาลายา หรือโฮมโปรครับ ในส่วน community mall นะฮะ ก็จะมีทั้งไชน่าทาวน์ศาลายา เดอะบริโอ และยังมีสถานที่สำคัญอื่นๆนะครับ เช่น โรงพยาบาลศาลายา สถานีรถไฟ ตลาดศาลายาเป็นต้นครับ ต้องเรียกว่าโครงการอยู่ใจกลางสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แบบครบครันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูแบบจำลองของโครงการ V Condo ศาลายาก่อนนะครับ โครงการ V Condo ศาลายาเนี่ยตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า 10 ไร่นะครับ ตัวอาคารเนี่ยเปิดขายแล้ว 10 อาคารนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น 2 เฟสนะ ตอนนี้เฟส1ครับขายหมดไปแล้วกว่า 90%นะครับ ซึ่งที่มีขายอยู่ตอนนี้เป็นเฟส2นะครับด้านนี้ ในส่วนของอาคารในตึก V Condo ศาลายาเนี่ยจะเป็นอาคารแบบ low rise ขนาด 8 ชั้นนะครับ ตัวอาคารเนี่ยจะมีอาคารคืออาคารที่ 14 กับ 15 ตรงนี้นะครับ ที่เรียกว่า V Community ครับ จะเป็นส่วนของที่จอดรถนะครับตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้น 8 และในส่วนชั้นดาดฟ้าเนี่ยก็จะเป็น Facility ที่ไว้ใช้ร่วมกันของโครงการครับ เริ่มตั้งแต่ Sky Pool นะครับ ฟิตเนส ห้อง Meeting Room ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีในส่วนของ Facility โครงการนะครับ แบบห้องในโครงการ V Condo ศาลายา ในโครงการเนี่ยมีแบบห้องให้เลือกกันถึง 3 type นะครับ Type A เนี่ยเป็นห้องแบบ 1 ห้องนอน one bedroom มีขนาดเริ่มต้นอยู่ที่ 33.48 ตารางเมตร Type B เนี่ยก็จะเป็น 1 ห้องนอนเหมือนกันครับ ขนาดเริ่มต้นจะอยู่ที่ 37 ตารางเมตร และ Type C นะครับเป็นห้องแบบ 2 ห้องนอน ซึ่งมีขนาดเริ่มต้นประมาณ 51 ตารางเมตรครับ ซึ่งรายละเอียดและ detail ในแต่ละห้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เริ่มตั้งแต่ประตูทางเข้าของโครงการเลยนะครับ ประตูเนี่ยเขาจะทำเป็นลายไม้แบบนี้เลยนะ แล้วก็ประตูตรงนี้เนี่ยครับเป็นประตูแบบ digital door lock เนอะ สำหรับห้อง Type แรกของโครงการนะครับจะเป็น Type แบบ A นะฮะ ซึ่งมีเนื้อที่อยู่ที่ประมาณ 33 ตารางเมตรครับ เป็นห้องแบบ one bedroom ซึ่งตัวห้องของโครงการเนี่ยเขาจะขายเป็นแบบ fully furnished ครับ นั่นหมายความว่าโซฟาหรือชุดตกแต่งต่างๆเนี่ยทางโครงการแถมไปให้ด้วยนะครับ ทางลูกบ้านที่ซื้อไปเนี่ยไม่ต้องไปแต่งเติมไม่ต้องไปทำบิวอะไรให้ปวดหัวเลยฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูห้อง type นี้มันก่อนครับว่าเริ่มตั้งแต่ living room ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ได้เตรียมโซฟานะครับขนาด 2 ที่นั่งตรงนี้ไว้ให้นะครับ โต๊ะกลางนะครับ แล้วก็ชั้นวางทีวีข้างหน้านี้นะฮะ เนี่ยครับในส่วนชั้นวางทีวีเนี่ยทางโครงการได้ออกแบบให้ทีวีเป็นทีวีแบบแขวนนะครับ เพื่อที่จะประหยัดเนื้อที่ตรงนี้นะ คุณสามารถวางของวางอะไรได้เพิ่มเนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยยังเป็นชั้นเก็บของอีกนะครับ ซึ่งตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยทางโครงการบิวไว้ให้แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ หลังจากจบส่วนของห้องนั่งเล่นไปแล้วนะครับ ส่วนต่อมาที่เราจะพามาดูกันเนี่ยนั่นก็คือส่วนของห้องนอนของโครงการครับ ในส่วนของห้องนอนเนี่ยก็ยังคงมีสีขาวกับสีน้ำตาลอยู่เนาะ ก็ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบายนะครับ อบอุ่น warm เริ่มตั้งแต่นะครับห้องนอนเนี่ยทางโครงการได้ทำเตียงแบบนี้นะครับ เตียงแบบ 6 ฟุต เตียงใหญ่แบบนี้ให้เราเลยนะ เราไม่ต้องไปซื้อเตียงซื้ออะไรมานะ ต่อมาจากเตียงนะครับนั่นก็คือตู้เสื้อผ้าแบบบิวแบบนี้นะ ซึ่งผมชอบมากเลยนะครับ เพราะทางโครงการเนี่ยทำเป็นบิวติดกับตัวห้องไว้เลยนะฮะซึ่งขนาดเนี่ยผมว่าเพียงพอสำหรับคนที่อยู่อาศัยสักคนหรือ 2 คนนะ เสื้อผ้าวางกันอย่างสบายไม่ต้องไปเบียดกันเลยนะฮะตัวตู้นะครับทำเป็นลายไม้แบบนี้นะฮะกลมกลืนกับสีขาวของห้องอย่างมากเลยครับในส่วนต่อมานะครับทางโครงการเนี่ยได้บิวนะครับส่วนอเนกประสงค์ตรงนี้ไว้ให้นะ ซึ่งถ้าน้องผู้หญิงนะครับจะทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับแต่งหน้าก่อนออกไปเรียนก็ได้นะครับหรือว่าจะทำเป็นโต๊ะนั่งทำงานอ่านหนังสือตอนช่วงสอบ หรือนั่งเคลียร์งานก็เหมาะอีกนะครับในส่วนของชั้นวางทีวีตรงนี้นะ ทำเป็นลิ้นชักเก็บของแบบนี้ให้เราด้วยนะครับ คือที่ผมชอบก็คือว่าทางโครงการเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ใจในเรื่อง detail เล็กๆของตัวห้องมากเลยนะฮะทำให้เรามีพื้นที่และฟังก์ชันการใช้สอยที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ทีวีตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นผมนะครับผมจะเอาไปแขวนไว้ตรงนี้ มันจะทำให้ตรงนี้มี space พื้นที่ให้เราใช้งานให้เราวางของได้อีกเนาะผมว่าห้องนี้ สามารถจัดวางของและเก็บของต่างๆเป็นสัดเป็นส่วนได้ดีมากๆเลยครับ มาในส่วนของประตูนะครับ ประตูทางเข้าออกห้องนอนเนี่ยจะเป็นบานสไลด์นะครับ ลายไม้แบบนี้เลยนะ ซึ่งตัวประตูเนี่ยเขาออกแบบมานะครับ เป็นแบบเก็บได้นะครับเนี่ย ถ้ารูดปุ๊บเนี่ยมันจะพอดีกับผนังตรงนี้เลยนะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะดึงประตูเนี่ยเรากดตรงนี้ปุ๊บตรงนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ทางโครงการเนี่ยค่อนข้างที่จะออกแบบเล่นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆกับตัวห้องของเราได้เยอะพอสมควรเลยครับ ในส่วนถัดมาจากห้องนอนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโซนครัวแล้วนะครับ ตอนนี้มันยังเป็นครัวเปิดอยู่นะ ถ้าเกิดเราอยากจะปิดนะ เราอาจจะเอามูลี่นะครับมากั้นไว้ตรงนี้ หรือเป็นผนังเบากระจกบานสไลด์แบบสวิงนะครับ มาปิดไว้ตรงนี้ เพื่อที่จะป้องกันกลิ่นนะครับ เวลาเราประกอบอาหารเนาะ จะได้ไม่มายุ่งวุ่นวายกับ living room กับ bedroom เรานะฮะ เดี๋ยวพามาดูครัวครับ นี่นะครับ ในส่วนครัวเนี่ยทางโครงการได้จัดเตรียมโต๊ะกินข้าวแบบ 2 ที่นั่งไว้ให้นะครับ ซึ่งที่มี 2 ที่นั่งเนี่ยก็เป็นเพราะว่าทางโครงการคิดว่าห้องไซส์เนี้ยมันควรจะอยู่ประมาณ 2 คนก็น่าจะโอเคแล้วเนาะ ซึ่งโต๊ะ 2 ที่นั่งเนี่ยพอวางปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ได้เบียดในส่วนเคาน์เตอร์ครัวมากนักนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูเคาน์เตอร์ครัวกันครับ ในส่วนเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยทางโครงการนั้นได้บิวไว้ให้นะครับ เป็นเคาน์เตอร์ครัวยาวๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีส่วนของซิงค์นะครับกับส่วนของเตานะฮะซึ่งเป็นเตาไฟฟ้า หน้า top ของเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเป็นไฟเบอร์นะครับนี่ไฟเบอร์แบบนี้นะฮะ ในส่วนตรงนี้นะครับเป็นที่ดูดควันนี่นะฮะดูดควันไปได้ประกอบอาหารได้นะครับ ในส่วนท่อนบนเนี่ยก็ยังวางนะครับที่เก็บแก้วนะครับ ทางโครงการบิวไว้ให้หมดเลยนะ ซึ่งโทนสีครับก็ยังเป็นธีมเดียวกับห้องนะ สีขาวกับสีน้ำตาลเนาะซึ่งผมว่าสีเนี่ยเป็นสีที่ผมชอบนะครับ เป็นอีกสีที่โอเคเลย เพราะว่ามันแต่งห้องง่ายอะคุณเนาะ เนี่ยครับ ชั้นบนวางของเก็บของได้นะฮะในส่วนชั้นล่างเนี่ยครับเนี่ยก็เก็บของวางของได้อีกนะครับ พวกของใช้ในครัวหรืออะไรนี่นะฮะในส่วนต่อมาจากครัวนะครับ ก็จะเป็นโซนระเบียงนะครับ ซึ่งห้องทุกห้องในโครงการเนี่ยจะมีระเบียงแบบนี้ให้หมดเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถวางเครื่องซักผ้าไว้ด้านนอกได้เนอะเพราะมีก๊อกน้ำนะครับพร้อมไว้ต่ออยู่แล้วคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยเราก็วางไว้ตรงนี้ 2 เครื่องนะครับ living room กับ bedroom เนาะครบพอดีนะฮะซึ่งพื้นที่ของตัวระเบียงเนี่ยก็จะพอประมาณนะครับเนี่ย ก็ไม่ได้แคบจนเกินไปเนาะ วางเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ทำอะไรตากผ้าหรืออะไรตรงนี้ก็ได้เนาะ แล้วก็ด้านซ้ายมือของเราเนี่ยจะเป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยประตูเนี่ยก็จะทำลายเดียวกับประตูทางเข้าเลยนะ ซึ่งเป็นธีมของห้องนะฮะเนี่ย ประตูตรงนี้เป็นประตูบานสไลด์แบบนี้นะครับ แล้วก็ เป็นแบบเก็บนะครับ เหมือนกับห้องนอนเลยนะฮะ ถ้าเราอยากจะดึงขึ้นมาเนี่ยเราก็กดปุ่มตรงนี้ปุ๊บนี่ครับ แล้วก็ลากมาได้นะฮะ เริ่มต้นเลยเนี่ยทางห้องน้ำของโครงการนะครับจะมีการแบ่งส่วนเปียกกับส่วนแห้งกันอย่างชัดเจนเลยนะครับในส่วนของเปียกเนี่ยก็เป็นส่วนที่เราไว้อาบน้ำซึ่งจะถูกกั้นด้วยกระจกบานสไลด์เต็มบานแบบนี้นะครับไว้ปิดเวลาเราอาบน้ำเนาะน้ำจะได้ไม่กระเด็นมาเลอะในส่วนของที่เป็น toilet นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนเปียกกันก่อนครับในส่วนของส่วนเปียกเนี่ยทางโครงการนะครับที่ผมชอบมากๆเลยเนี่ยมันจะมีส่วนชานพักแบบนี้ฮะซึ่งเวลานั่งอาบน้ำเนี่ย ผมเป็นคนชอบนั่งอาบน้ำนะเราจะฟอกเราจะอะไรเนี่ยก็ทำได้เต็มที่นะซึ่งผมว่าเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งเลยของโครงการนี้นะครับ คือผมว่านะโครงการนี้ค่อนข้างที่จะขายดีไซน์ที่เป็นโมเดิร์นมากๆเลยนะครับสังเกตนะว่าในห้องน้ำเนี่ย ธีมทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีเทาหมดเลยนะครับและตัวกระจกบานสไลด์เนี่ยกรอบเนี่ยเป็นอลูมิเนียมสีเงินอย่างดีเลยนะครับให้ความรู้สึกหรูหราให้ความรู้สึกแพงนะสำหรับใครที่ชอบแบบสไตล์โมเดิร์นดูแพงๆแบบนี้ ผมว่าโครงการนี้เหมาะมากๆเลยครับเนี่ยดูสิ เนี่ยใช้อย่างดีเลยนะครับเนี่ยวัสดุทุกอย่าง ในส่วนของส่วนแห้งนะครับทางโครงการเนี่ยก็จะมีอ่างล้างหน้าแบบบิวเต็มพื้นที่ตรงนี้เลยนะฮะเนี่ยคือเต็มเลยตรงนี้เนี่ยอาจจะวางยาสีฟันหรือวางของเครื่องใช้จุกจิกต่างๆในห้องน้ำได้เพิ่มเนาะแล้วก็นะครับข้างล่างนี้ฮะ ยังมีที่เก็บของอีกนะครับเนี่ยทางโครงการได้ทำที่เก็บของนี้ไว้ให้ด้วยนะฮะซึ่งเนี่ยผมว่าประโยชน์ใช้สอยมันมีเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็สุขภัณฑ์ทั้งหมดในห้องน้ำในโครงการ V Condo ศาลายาเนี่ยใช้ของคอตโต้ทั้งหมดเลยนะครับของคุณภาพอย่างดีเลยฮะ ในส่วนของห้อง Type นี้นะครับจะเป็นห้อง Type B ของโครงการนะครับห้องนี้ก็ยังคงเป็นห้อง 1 ห้องนอนเหมือนกันนะครับเหมือนกับห้อง Type A ที่พาไปดูแล้วห้องนี้เนี่ยสิ่งที่แตกต่างนั้นก็คือพื้นที่ใช้สอยภายในตัวห้องฮะ ห้องนี้เนี่ยจะมีขนาดประมาณ 37 ตารางเมตรนะครับซึ่งห้องที่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 33 ตารางเมตรในส่วนของการตกแต่งและดีไซน์ห้องโทนสีเนี่ย ไม่ต่างกันเลยนะครับจะมีส่วนที่ต่างกันอยู่ 2 ที่ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับแต่ส่วนที่แตกต่างกันก็คือโซนนั่งทำงานตรงนี้ครับซึ่งปกติเนี่ยในห้อง Type ที่แล้วเนี่ยมันจะอยู่ติดกับชั้นวางทีวีเลยนะครับแต่ในห้อง Type B เนี่ยเขาจะแยกส่วนของโต๊ะทำงานหรือโต๊ะเครื่องแป้งไว้ในส่วนซ้ายของเตียงนอนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมว่าเหมาะมากๆเลยนะกับการนั่งเคลียร์งานนะครับน้องๆนิสิตนักศึกษาเนี่ยนั่งอ่านหนังสือนั่งทำการบ้านนั่งติวข้อสอบ ไม่ต้องไปร้านกาแฟไม่ต้องไปคาเฟ่เลยนะเนี่ยเรานั่งทำงานนั่งเคลียร์อะไรกันอยู่ตรงนี้ได้เลยนะซึ่งเป็นสเปซที่มีประโยชน์มากนะสมมติคุณอยู่กัน2คนนะคุณซื้อเก้าอี้อีกตัวหนึ่งมาตรงนี้นะเนี่ยนั่งติวกัน2คนสบายๆนะไม่อึดอัดเลยนะครับหรือตอนเช้าๆก่อนไปเรียนหรือไปทำงานเนี่ยคุณแต่งหน้าตรงนี้ก็ได้นะเพราะตรงนี้กระจกทางโครงการก็บิ้วไว้ให้เนาะเนี่ยครับแล้วก็เหมือนเดิมนะว่าตรงนี้มันก็เป็นลิ้นชักเก็บของได้นะครับ เนี่ย ทางโครงการเนี่ยได้ทำพื้นที่ใช้สอยไว้ให้เรากันอย่างเต็มที่เลยฮะ นี่นะครับ ใน Type B เนี่ยตู้บิวของเขาเนี่ยก็จะทำแบบเต็มพื้นที่เหมือนกันนะคุณลองดูนะพื้นที่ทุกอย่างเนี่ยถูกจัดสรร layout อย่างใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่เลยนะฮะก็ผมถือว่านะครับเป็นการใช้ประโยชน์สูงสุดเนาะแล้วตู้เนี้ยผมว่าขนาดมันนะพอสบายสบายเลยนะสำหรับ2คนนะครับใส่เสื้อผ้ากันแบบไม่ต้องมาเบียดกันเลยฮะ ในส่วนที่แตกต่างกันอย่างมากนะครับระหว่าง Type A กับ Type B นั่นคือพื้นที่ในส่วนครัวตรงนี้ครับลองสังเกตนะว่าตรงนี้เนี่ยพื้นที่กว้างมากเลยนะครับเราสามารถประกอบครัวนะครับทำครัวได้แบบสบายๆเลยนะแต่สิ่งที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับสำหรับ Type B เนี้ยนั่นก็คือมันจะมีสเปซตรงนี้ครับให้คุณพอวางเครื่องซักผ้าคุณไม่จำเป็นจะต้องไปต่อเครื่องซักผ้าด้านนอกนะคุณวางเครื่องซักผ้าไว้ในตัวบ้านเราได้เลยนะฮะแล้วข้างบนเนี่ยยังมีชั้นวางตรงเนี้ยซึ่งคุณสามารถทำเอาเครื่องวางกาแฟ espresso machine มาวางเอาไมโครเวฟมาวางตรงนี้หรือจัดอะไรต่างๆได้ตามความต้องการเลยนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่สำคัญของ Type B ในโครงการนี้เลยฮะใน space ครัวตรงนี้ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่แตกต่างกันคือพื้นที่ในส่วนระเบียงของ Type B เนี่ยจะมีพื้นที่กว้างกว่านะเนื่องจากว่าเราไม่ต้องเอาเครื่องซักผ้าไปวางไว้ข้างนอกนะมันจะเหลือพื้นที่ให้คุณตากผ้านะครับหรือทำอะไรต่างๆข้างนอกได้นะครับก็ถือว่าจะเป็นพื้นที่ใช้สอยที่เพิ่มขึ้นมาจาก Type A นะครับ สรุปนะครับใน Type B เนี่ยเป็นห้องแบบ one bedroom นะซึ่งสิ่งที่แตกต่างกับ Type A นะครับนั่นคือพื้นที่ใช้สอยในตัวห้องครับที่จะมีประมาณ37ตารางเมตรนะในพื้นที่ส่วนครัวเนี่ยจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับในส่วน living room bedroom หรือว่าห้องน้ำเนี่ยจะเหมือนกับ Type A ทุกอย่างเลยนะครับการตกแต่งวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยได้เหมือนกันทุกอย่างครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับคืออาคารจอดรถของตึกโครงการ V Condo ศาลายาครับ จะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ที่จอดรถของห้างนะครับเป็นที่จอดรถของโครงการ V Condo นะครับซึ่งโครงการ V Condo เนี่ยได้เอาอาคารนี้เพื่อให้ลูกบ้านได้ใช้บริการร่วมกันโดยเฉพาะเลยนะครับตั้งแต่ชั้น 1 จนถึงชั้น 8 เนี่ยมีไว้สำหรับลูกบ้านไว้จอดรถซึ่งเปอร์เซ็นต์การจอดรถของที่เนี่ยลูกบ้านจะได้รับสิทธิ์ในการจอดรถ1ที่นะครับหมายความว่าถ้าคุณซื้อบ้านในโครงการเนี่ยคุณจะได้ที่จอดรถ1ที่แน่นอนครับ แล้วก็ในส่วนชั้นบนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูต่อนะก็จะเป็นพวก sky pool นะครับฟิตเนสห้องอ่านหนังสือนะครับซึ่งโครงการเนี่ยออกแบบมาตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับคนที่มีรถนะไม่ต้องไปแย่งที่จอดรถกันครับ นอกจากโซนข้างหลังผมนะครับที่เป็นที่ให้นั่งอ่านหนังสือสบายๆเนี่ยจะเห็นว่าทั้งซ้ายและก็ขวานะเป็นโต๊ะไว้ติวหนังสือนะจะเห็นได้ว่าทางโครงการเนี่ยใส่ใจรายละเอียดเกี่ยวกับลูกบ้านมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆนักศึกษามีที่ให้ติวมีที่อ่านหนังสือไม่ต้องไปข้างนอกให้วุ่นวายเลยครับสำหรับนักศึกษารับรองว่าต้องถูกใจแน่ๆครับ สำหรับชั้นดาดฟ้าของอาคารก็จะเป็นสระว่ายน้ำครับ ซึ่งสระว่ายน้ำของโครงการ V Condo ศาลายาเนี่ยเป็นสระว่ายน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบริเวณรอบนี้แล้วนะครับ โครงการนี้สระใหญ่ที่สุดแล้ว ซึ่งตัวสระของเขาเนี่ยจะเป็นสระคลอรีนนะครับ ซึ่งมีแบ่งเป็นสระเด็กกับสระผู้ใหญ่นะครับ สำหรับสระผู้ใหญ่นะครับ ใครที่อยากว่ายน้ำออกกำลังกายเนี่ยสามารถว่าย stroke ยาวๆไปกลับได้เลยนะครับ เหมาะกับการออกกำลังกายอย่างมาก ในส่วนสระเด็กเนี่ยก็กว้างขวางเพียงพอที่จะนำน้องๆมาเล่นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับตึกของ V Condo ศาลายาเนี่ยเขาจะมีถึง 2 ตึกด้วยกันนะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เป็นของตึกเฟส1นะครับ ซึ่งในอนาคตนะครับในกลางปี 2563 เนี้ยตึกของเฟส 2 ก็จะมีอีกนะครับ หมายความว่าสระว่ายน้ำของโครงการ V Condo เนี่ยจะมีถึง 2 สระด้วยกันนะ ฟิตเนส 2 ที่ Facility ทั้งหมดเนี่ยเราไม่ต้องมาแย่งกันใช้เลยนะครับ มีใช้กันอย่างเพียงพอเลยครับ ในส่วนข้างหลังสระว่ายน้ำที่ผมกำลังยืนอยู่นี่นะครับก็จะเป็นฟิตเนสนะครับ ซึ่งฟิตเนสของโครงการ V Condo ศาลายาเนี่ยมีทั้งเครื่องเล่นและเครื่องออกกำลังกายต่างๆ แบบครบถ้วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น cardio free weight หรือ machine weight นะครับ มีครบให้ลูกบ้านได้ใช้บริการกันเลยครับ ซึ่งอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับที่ผมบอกไปแล้วนะของ V Condo ศาลายาเนี่ยคือ Facility ที่แน่นๆนะครับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ฟิตเนส meeting room library ห้องอ่านหนังสือนะ เหมาะมากๆสำหรับนักศึกษามหาลัยมหิดลเลยครับ สำหรับการเดินทางเข้าออกมหาลัยมหิดลนะครับ ตัวโครงการ V Condo ศาลายาเนี่ยได้จัดเตรียมรถ shuttle bus แบบนี้ไว้เลยนะ ซึ่งเขาจะคอยบริการลูกบ้านอยู่ตลอดนะครับ รถเนี่ยเข้าออกทุก 15 นาที เริ่มตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มนะครับ ซึ่งทางลูกบ้านสามารถใช้บริการได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆครับ การเข้ามหาลัยเนี่ยง่ายมากๆเลยครับ แล้วก็สะดวกมากๆด้วยครับ ที่ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่สีเขียวที่ทางโครงการได้จัดเตรียมไว้ให้ลูกบ้านนะครับ เป็นส่วนเชื่อมต่อนะครับระหว่างตึกพักอาศัยกับอาคารส่วนกลางนะ จะสังเกตได้ว่านะครับโครงการเนี่ยได้มีการจัดเตรียมนะครับที่ไว้ให้พักผ่อน หรือเป็นที่ที่ไว้ติวหนังสือนะ ไว้เอาใจน้องๆนิสิตนักศึกษาโดยเฉพาะเลยครับสำหรับตัวโครงการนะครับจะมีห้องให้เลือกอยู่ทั้งหมด3 type นะอย่างที่เราบอกกันไปแล้ว คือห้อง Type A Type B และ Type C นะครับซึ่ง Type A กับ Type B เนี่ยเป็นห้องแบบ 1 ห้องนอนนะครับซึ่งจะมีขนาดเริ่มต้นตั้งแต่ 33 ตารางเมตรนะฮะพื้นที่ใช้สอยนะ ซึ่งราคาเริ่มต้นของ Type A เนี่ยเริ่มต้นที่ 1.7 ล้านบาทนะครับโดยประมาณเนาะรายละเอียดและเงื่อนไขเนี่ยเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับ เรียบร้อยไปทุกเรื่องเกี่ยวกับโครงการ V Condo ศาลายาไปแล้วนะครับ โดยสรุปนะครับโครงการนี้ถ้าผมมองแล้วนะครับเหมาะอย่างมากเลยนะสำหรับนิสิตนักศึกษาในมหาลัยนะครับหรือบุคลากร อาจารย์ เจ้าหน้าที่ต่างๆ ที่ทำงานในมหาลัยนี้นะครับ เนื่องจากข้อแรกเลยเนี่ยตัวโครงการอยู่ไม่ได้ไกลจากมหาลัยมหิดลเลยนะครับ และที่โครงการเนี่ยก็มีบริการ shuttle bus นะครับคอยรับส่งตลอดทุก 15 นาทีนะทำให้เราเดินทางเข้าออกมหาลัยได้อย่างง่ายมากๆเลยครับ เรื่องที่2นะครับคือเรื่อง Facility ของโครงการครับ ข้อแรกเลยเนี่ยอัตราการจอดรถเนี่ยมีที่จอดรถสำหรับยูนิตทุกยูนิตเลยนะครับหมายความว่าถ้าเราซื้อคอนโดมาเนี่ยเรามีที่จอดรถแน่นอนไม่ต้องไปแย่งกันนะครับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นะฮะแยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ฟิตเนสนะครับที่มีเครื่องออกกำลังกายอย่างครบถ้วน รวมไปถึงห้องอ่านหนังสือ Library Meeting Room นะครับแล้วสำหรับลูกบ้านในโครงการนะยังสามารถจองห้องติวหนังสือนะครับสำหรับน้องๆนักศึกษา เรียกว่าทางโครงการเนี่ยออกแบบมาเพื่อให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของนักศึกษาอย่างแท้จริงเลยครับซึ่งสุดท้ายแล้วก็อยู่กับผู้ซื้ออีกแหละครับว่าสุดท้ายแล้วคุณมีไลฟ์สไตล์แบบไหน คุณมีความต้องการในการใช้พื้นที่ขนาดไหน ถึงจะเป็นผู้ตัดสินใจถูกครับว่าเราต้องการห้องไซส์ไหนครับ สำหรับใครที่สนใจและอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถแวะเข้ามาชมกันได้ที่สำนักงานขายนะครับ โดยสำนักงานขายเนี่ยจะเปิดทำการทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกาครับ สามารถเข้ามาดูบริเวณโดยรอบของโครงการดู Facility และชมห้องตัวอย่างได้เลยครับ อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วในทุกๆคลิปนะครับว่าการซื้อบ้านหรือคอนโดสักหลังหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญมากๆในชีวิตของคนคนหนึ่ง เราควรที่จะเตรียมความพร้อม และหาข้อมูลต่างๆ ให้รอบคอบก่อนทำการโอน การจอง หรือไปทำอะไรใด ๆ นะครับ เพื่อประโยชน์สูงสุดของตัวเราเองครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากที่อยู่กันจนถึงตอนจบนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะไปอยู่กันที่โครงการไหน อย่าลืมกดติดตามกันที่ YouTube Channel และ Facebook Fanpage Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ